สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา อัปเดต วันซัก วันบิ๊กยังไม่มานะคะ นี่ก็เลยภารกิจก็เป็นของควันหนึ่งแล้วก็ควันซัก โอ้ตูนหัว โซติด ควันบิ๊กนอนตื่นสวยเด้อมันนี่ สายตื่นสาย โอเคสวัสดีครับปอ ครับผม
โอ้ยมันอะไรเนี่ยเลย
นี่โวมากลางวัน มาทำทุกวันค่ะควานศักดิ์มาทำงานทำความสะอาดทุกเช้าเลยนะคะ สู้เหล่าสู้เสาสู้แรงตอนเย็นก็พาเดินนะคะตอนเย็น พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะทั้งแม่ทั้งลูก น้ำเมแล้วก็สะพานบนควานคิวนะคะ เอ๊ะเอ๊ะดีใจดีใจ ดีใจมีคนมาทำความสะอาดให้เนาะล่ะเนาะ ไหนหวัดดีแม่แม่ก็เลย เป็นวะ ค่ะสวัสดีครับ เออ โต้ลุ่ม เออหมุนหมุนไปทางนู้นเออ เออ ดิ่ง รู้อีก
หมดไว้ไปตี
อยากพาเขาเล่น มุดจิบลองหาบัดจอยเอนี่นะบ่ ก็ เอปุงคี เซอเซตไอจิบ่ เออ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 ทักทายกับแม่เลยเล่นกับแม่ เอ๊ะเอ๊ะรักกันนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดียามเช้าบ่ละ สวัสดีแม่ยามเช้าบ่
ไหนกับแกงนุ่มรอด ไป
นะไอ้บนโกนัง ไอ้บนไอ้เกล เราไอ้เกลนี่ก็แล้วบนอีกแล้วนะ
ต่อวะเลย ต่อเลย
เนาะมันเอ้ยไอ้มุติวลาวิว นู่นซากุระเอาคลัดไปเกาแล้วคันบ่
เออพอไว้
คัน
พอแล้ว